เรามาดูทรงผมกันดีกว่าว่าแล้วถ้าคุณมีปัญหาผมร่วงผมบาง ผมน้อยหรือว่ามีแนวโน้มศีรษะจะล้านเนี่ยเราตัดทรงอะไรได้บ้างที่ทำให้ยังหล่อเท่และดูดีได้ เริ่มทรงแรกเลยนะครับก็คือทรง French Crop ครับ French Crop เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาหัวล้านรูปตัว M มากๆ เพราะว่าคนที่หัวล้านรูปตัว M เนี่ยคือตรงเนี้ยมันจะเว้าขึ้นไปถูกไหมฮะทีนี้เวลาที่มันเว้าขึ้นไปเนี่ยเราตัด French Crop เนี่ย French Crop มันจะคล้ายๆหน้าม้าแบบสั้นๆนะมาปกปิดครับมันไล่แนวมาตรงนี้ตลอดทำให้ปกปิดหัวล้านรูปตัว M ก็จะทำให้คุณเนี่ยดูเท่ขึ้นไปอีกแบบนะครับทรงเนี้ยเหมาะสำหรับประเทศไทยด้วยเพราะว่าอากาศร้อน และอีกทรงหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับคนหัวล้านรูปตัว M ก็คือ comb over comb over คือเป็นการปาด slick back นะครับ slick back เนี่ยก็จะทำให้มันล้อกับแนวที่มันเถิกเว้าเข้าไปนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยดูเท่ขึ้นได้ ถัดมาปัญหาหัวล้านแบบที่ สอง ก็คือคนที่มีหัวล้านรูปไข่ดาวหรือเว้าตรงกลางบริเวณ on top ของศีรษะเลยเนี่ยนะครับให้ทำทรง comb over ก็คือการปาดนะครับการปาดแล้วเอาผมจากด้านหน้าขึ้นไปปิดด้านหลังนะครับก็จะทำให้ปกปิดอำพรางบริเวณที่ผมบางบริเวณศีรษะล้านข้างบนหรือว่าตรงขวัญได้นะครับทรงที่ สาม ทรงนี้จบเลยนะครับก็คือ buzz cut คล้ายๆ skinhead ครับแต่ว่า buzz cut เนี่ยจะมีการตัดให้มันคมกว่านะครับมันก็จะดูแบบว่าเท่ดูคมดูแมนแล้วก็เป็นการปกปิดเรื่องหัวล้านได้เลยครับและถ้าเพื่อนๆมีปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะจะล้านนะครับผมแนะนำเลยว่าเพื่อนๆต้องมีตัวช่วย อย่างเช่นวิตามินผมตัวนี้นะครับเป็นของ Ideal H ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเนี่ยคิดค้นและวิจัยขึ้นมานะครับเพราะว่าเนื่องจากคุณแม่มีปัญหาผมบาง ผมก็เลยผลิตออกมา แล้วก็ตัวเองก็กินคุณแม่ก็กินแฟนก็กินนะครับปรากฏว่าผมหนาขึ้นแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยยาวเร็วหนาแน่นมากลดปัญหาผมร่วงผมบางเรียกได้ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยร่วงอีกเลยนะครับร่วงน้อยมากนะครับและใช้ตัวนี้กินวิตามินทาร่วมกับ hair tonic ที่ทาภายนอกนะครับเซตสามเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผมเนี่ยหนาแน่นไวขึ้นเพราะว่าทั้งจากภายในและอันนี้ทาภายนอกไงนะครับใช้ประมาณ สี่สิบห้า วันเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าผมเนี่ยมันร่วงน้อยลงแล้วประมาณ สอง เดือน up อ่ะจนถึง สาม เดือนอ่ะผมมันจะหนาแน่นขึ้นมากครับอันนี้ก็ลูกผมขึ้นเยอะมากจนเวลาไปตัดผมเนี่ยช่างตัดผมเขาก็ชอบทักว่าทำไมลูกผมขึ้นเนี่ยมาบ่อยมากเลยมาตัดบ่อยมากเพราะมันยาวเร็วมากนะครับเซตสามเนี่ยผมจัดโปรพิเศษอยู่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจากราคาเต็ม สี่พันเจ็ดสิบ บาทนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เซตเล็กลงมาหน่อยเนี่ยเซตคู่วิตามินเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้จากราคาเต็มประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นี่แหละนะครับก็คุณเนี่ยอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับก็ลองดูนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าแนะนำเนี่ยก็แนะนำเซตสามเลยดีกว่านะครับใครสนใจก็ add Line แอท KruWoody หรือว่าทัก inbox มาได้เลยนะครับและพิมพ์คำว่าวิตามิน หรือพิมพ์คำว่าเซตสามนะครับเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะส่งเลขที่บัญชีนะครับคุณสามารถโอนเงินได้เลยแล้วก็เดี๋ยวทางทีมงานจะแพ็คของส่งให้อย่างเร็วที่สุดนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ